สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาแพ็คไอ้ ล้อรถกันนะครับ เราจะเอา ล้อรถมาให้ดูนะครับ แพ็คทีละคู่นะครับ ซ้ายขวา อันนี้คือล้อรถ ล้อกระทะ จีน ล้อจีน นะครับ เป็นขนาดใหญ่นะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ ที่ 20 นิ้วนะครับ นี่นะครับ 20 นิ้ว ยางก็ไม่ต้องสูบแรงไม่ต้องสูบมากนะครับ แค่25นะครับเพราะสูบมากไม่ได้มันป่องเนี่ย มันไม่ใช่ยางแท้มันเป็นยางจีน ยางรถวิ่งนิ่มๆนะครับ ตัวมันก็นิ่มครับอย่างเงี้ย ลายรถไถ นะครับ กระทะล้อเป็นกระทะแบบ กระทะเหล็กนะครับ หนาประมาณ 3.5 หรือ 4 มิล 3.5 มิล นะครับ กระทะ มีรู เป็นยางใช้ยางในนะครับ ใช้ยางใน ตัวนี้ เป็นรุ่น 6 นิ้วนะครับเนี่ย6 นิ้ว ความยาวตรงนี้6 นิ้ว ประมาณ 6 นิ้ว ขอบกระทะนี่อยู่ที่ 12 นิ้วนะครับ ขอบ 12 6.0-12 นะครับตัวนี้ นะครับเป็นยาง ใช้ทำรถไถ รถ ทุกของในสวนนะครับ ส่วนรูตัวนี้ เป็น4 รูร้อยนะครับ4 รูร้อยเดี๋ยวลองวัดดูว่ามัน รูมันเท่าไหร่ เราก็มาดูนะครับ กระทะ 12 นิ้ว 12 นิ้วนี่เขาวัดที่ขอบในนะครับ ขอบในยาง 12 นิ้ว ขอบนอกของกระทะเลยก็ 13 นิ้ว ล้อ 20 นิ้ว 20 นิ้ว 20 นิ้วนี่เขาวัดที่ไหน 20 นิ้ว มันได้ถึง 20 วัดที่ขอบนอกนี่เลย 23 นิ้วนะครับ ตัวเนี้ย ได้ 23 นิ้ว ยางนอก 23 นิ้วนะครับ ที่ตัวหน้ายาง ไม่รวมขอบก็อยู่ที่ 22 นิ้ว นะครับ หน้ายาง หน้ายางอยู่ที่ 6 นิ้วนะครับ 6 นิ้ว ครับตัวนี้เป็นยาง คุณภาพเกรดธรรมดานะครับ เป็นยางรถไถนิ่มๆนะครับไม่ได้สมบุกสมบันอะไรนะครับแต่จะสมบุกสมบันตัวยางจะราคาแพงมากนะครับ อันนี้ทั้งขอบล้อและยางก็อยู่ที่ 2,000 ต้นๆนะครับ 2,000 กว่าบาทนะครับ ไม่รวมค่าส่งนะครับ 2,000 กว่าบาท แต่ถ้าเป็น อย่างดีหน่อยนะครับกระทะเป็นกระทะมือสองยางก็เส้นหนึ่ง 2,000 กว่า ก็อยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ ต่อเส้น อันนี้เส้นหนึ่ง 2,000 กว่าบาทนะครับ ก็คุ้มในการทำรถเล่น ทำรถทุกของในสวนนะครับ ทุกน้ำหนักไม่มากนะครับ เล่นๆ แต่ถ้าต้องการน้ำหนักจริงๆนะครับ ต้องเป็นยางรถยนต์จริงๆยางแท้นะครับยางแท้ก็มีนะครับ ตัวนั้น นะครับ ตัวนี้กระทะอันนี้ด้านในนะครับ ด้านใน จะเรียบด้านนอกจะมี นี่นะครับ มีโด่งๆนูนออกมานะครับ ด้านนอก นะครับ รอยที่เห็นนี่เป็นรอยที่เราลองใส่กับตัว ดุมสี่รูร้อยนะครับ ไม่ต้อง กลัวนะครับ ของยังไม่ได้ใช้งานนะครับ ดูสภาพ จะมีรอยตรงนี้ก็คือเราลองใส่ว่าใส่สี่รูร้อยได้หรือไม่ นะครับ นี้ด้านใน อันนี้ด้านในอันนี้ก็ด้านในนะครับ เราหันด้านนอกนะครับนี่ ลายจะหันไปตามกันนะครับ ซ้ายขวานะครับ เอาไว้คู่หน้าก็ได้คู่หลังก็ได้นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราแพ็ค นะครับ เราต้องแพ็คให้ ติดกัน นะครับ เพื่อการขนส่ง น้ำหนักเยอะนะครับ ตัวเนี้ย ล้อหนึ่ง ประมาณกี่กิโลล่ะ เดี๋ยวลองชั่งดูนะครับ เดี๋ยวเราลองชั่งดูเนาะ ว่าเขาหนักเท่าไหร่ ลองใช้ตาชั่งแขวนดู นะครับ ใช้ตาชั่งแขวน ชั่งแขวน แขวนแล้วก็แขวนแล้วก็ชั่งเลย นะครับ อยู่ประมาณอ้าว ผิดด้าน ล้อละ11 กิโลนะครับ11 12 โล11 12 โลนะครับล้อนี้ นี่ละ ล้อนี้ก็13 โล12 โล13 โลนะครับ ไม่เท่ากันประมาณ13 กิโล ต่อล้อนะครับ2อันก็26 โลโอ้ น้ำหนักเยอะนะครับ แล้วก็ แพ็คเลยเนาะ ตึงรัดสองอันให้มันตึง ตึงตึง คนเดียวได้ไหมเนี่ย ได้สิ วางข้าง มันจะได้เท่ากันอยู่ เอาให้มันสุกขึ้นมานี้เราจะได้ เดียวจบ โอ้ยหนักนะ หนักดี หนักมากๆเลย และ พันไป เรียบร้อย เป็นยังไง สอง ล้ออันนี้ล้อนะครับ ก็แพ็คเป็นที่เรียบร้อยนะครับล้อ ท่านที่สนใจก็สามารถสั่งได้นะครับ ล้อหนึ่ง สองล้อก็สองเหนื่อยนี่สี่ล้อสองเหนื่อย นะครับ ก็น้ำหนักเยอะแล้วก็ ราคาอยู่ที่ วงหนึ่ง 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับล้อของญี่ปุ่นเราก็มีนะครับล้อแท้ล้อแม็กล้ออะไรพวกนี้มีของอยู่ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ